ครับมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการตั้งค่า System ของเรานะครับ เพื่อให้ สามารถใช้งาน GPU ในการเล่นเกมได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม ก็ สำหรับการตั้งค่านะครับ ขั้นแรกให้เราเข้ามาที่NVIDIA Setting นะครับผม คลิกขวานะครับ เลือก NVIDIA Control Panel ครับผม จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะฮะ ให้เรามาเลือกตรง หัวข้อ Manage 3D Setting นะครับผม กดแล้วก็ให้มาเลือกที่ตัวแท็บที่เขียนว่า Program Setting ครับ จากนั้น จะมี ตัว list เนี่ยนะครับ list โปรแกรม ที่ มีการตั้งค่า สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ วิธีการตั้งค่าก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับผม ทีนี้ ในกรณีที่ไม่มีเกมหรือ ไม่มีเกมใน list ตัวนี้ให้เลือกนะครับ ให้เรามากดที่ add ครับผม จากนั้นก็เลือกนะฮะ โปรแกรมหรือเกมในนี้นะครับผม แต่ถ้าในนี้ยังไม่มีอีกนะครับ ให้กดที่ browse ตัวนี้ครับ จากนั้นไปเลือก เลือกที่ โฟลเดอร์ที่เก็บเกมไว้นะครับผม ก็ อย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นของ Steam นะกันเกมใน Steam นะฮะ นี่นะครับ ในกรณี ที่ ไม่ใช่สิ ในกรณีนี้เนี่ยคือใช้ได้ทั้งเกมที่เป็น VR และ non VR นะครับผมคือเกมทั่วไปก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับทำให้ ตัวเกมเนี่ย สามารถ ดึงการทำงานของ GPU ได้เต็มที่ขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น Bayonetta ละกันนะครับ ไฟล์ที่เราจะเลือกก็คือจะต้องเป็นไฟล์ ex.exe นะครับผม เป็น Type Application นะ กด นะฮะเลือก Open นะครับ จากนั้นจะเห็นชื่อของเกมนะครับ ที่ขึ้นมาตรง list ช่อง list ตรงนี้นะครับผม จากนั้นให้ลงมาดูที่การตั้งค่าด้านล่างนะครับ ในช่องด้านล่างนะฮะ ให้เลื่อนหา คำว่าหัวข้อOpenGL Rendering GPU นะครับผม ตัวนี้นะ มันจะเขียนว่า setting เนี่ยจะเขียนไว้ว่า use global setting นะครับ auto select ให้เราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วเลือกเป็นการ์ดจอของเรานะครับ อย่างของผมก็จะเป็น GeForce GTX 1060 6 GB นะครับผมเลือกไปปุ๊บ จากนั้นมากด apply ครับ รอจนเสร็จ process เรียบร้อย แล้วก็ปิดได้เลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆหลังจากที่ผมได้ทดสอบดูนะครับ ก็คือ การเล่นเกมค่อนข้างจะไหลลื่นขึ้นนะครับ อย่างที่ผมลองทดลองแล้วก็จะเป็นเกม Fallout 4 VR นะครับผม ตอนแรกที่เล่นเนี่ยจะภาพจะค่อนข้างกระตุกนะฮะ แต่พอมาปรับการตั้งค่าตรงนี้แล้วเนี่ย ภาพเนี่ยค่อนข้างจะ smooth ขึ้นนะครับผม ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับลื่นปื๊ดนะฮะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ system ของท่านด้วยนะครับว่า CPU เท่าไหร่ แรมเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นกับการ์ดจออย่างเดียวนะครับ แต่ในการ setting ตัวนี้ก็คือจะทำให้สามารถเรียกประสิทธิภาพการทำงานของการ์ดจอได้ดีขึ้นนะครับผมได้มากขึ้นนะครับ ครับก็ขอจบสั้นๆ แค่นี้นะครับผมมาแนะนำกันสำหรับใครที่มีปัญหาในการเล่นเกมนะไม่ว่าจะเป็นเกมธรรมดาหรือเกม VR ก็แล้วแต่ลองมาปรับ setting ตรงนี้ดูนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ